ว่านายกรัฐมนตรีได้ร่วมประชุมกับทางผู้ประกอบการหอการค้า และก็ภาคเอกชนต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ และหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวนะครับ ถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ได้มีการประชุมกันไปนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สดๆร้อนๆเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนะครับไปฟังทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่ามีรายละเอียดจากการประชุมอย่างไรบ้างนะครับ
มา ดู ความเป็นไปของการฟื้นฟู ตอนนี้เราเข้าสู่โหมดฟื้นฟูแล้วนะครับ เยียวยาฟื้นฟู เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยก็ต้องถือว่าลดลงไปหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือต้องเร่งจ่ายพวกสาธารณูปโภคต่างๆ ไฟฟ้าน้ำประปา นะครับ การทำความสะอาดเมืองให้กับพี่น้องคืนให้กับพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด เป้าหมายก็คือนำพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ ชาวสงขลาที่ต้อง หนีภัยน้ำท่วมเนี่ยกลับเข้าสู่เคหสถานได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วนอกจากนี้วันนี้ก็มารับฟัง นำทีม ที่จะเยียวยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องด้านเศรษฐกิจ การช่วยเหลือต่างๆ ทางเศรษฐกิจนะครับ มา ผมตั้งใจคือจับ เอาพวกท่านขึ้นรถเนี่ยตระเวน นะครับให้เห็นสภาพโดยรวมของเมืองหาดใหญ่ก่อน เพื่อที่ท่านจะได้มีไอเดีย ว่าเวลากลับเวลา มาดำเนินการให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ เนี่ย ก็ ไม่ใช่แบบ ฟังแต่รายงานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่าน มีการตัดสินใจอยู่ใน ความคิดของท่านหมดแล้วนะครับ ได้รับฟัง ประธาน สภาหอการค้า อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ท่องเที่ยวด้วยนะครับของ จังหวัดหาดใหญ่ ได้รับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่ดีมากๆ บางอย่างเราก็มองข้ามไปเพราะเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ ก็ได้ ดำเนินการ บางจุดที่ตัดสินใจได้เลย ก็ จับ หัวหน้าหน่วยงานแต่ละคนมายืนยันว่าทำได้เลยอย่างไรยังไงยังไงนะครับ ตรวจเช็คตรวจสอบแล้วก็จะมีการ follow up กัน ในรายละเอียดผมคิดว่าเดี๋ยว อาจจะให้โฆษกเป็นคนเพราะรายละเอียดเยอะมากวันนี้เราประชุมกันตั้งเกือบ3 ชั่วโมงนะครับ ได้เนื้อหาเยอะมาก แต่ว่า สิ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือคืน ชีวิตนะครับ คืนความเป็นปกติสุขให้กับพี่น้องประชาชน ชาวสงขลาจังหวัดหาดใหญ่ แล้วก็จะ หมายถึงรวมไปถึงพื้นที่ประสบภัยอื่น ๆด้วยนะครับ
ยังมีจุดที่ทำให้ล่าช้าหรือว่าจุดที่ทำให้เป็นอุปสรรคอะไรยังไงไหมคะ
อุปสรรคตอนนี้ก็คือหน้างานที่มันเปิดกว้างมากนะถ้าถามผมนะ ตอนนี้เนี่ยน้ำไม่มีแล้ว ไฟมาแล้ว น้ำท่วมไม่มีแล้วไฟฟ้ามาแล้วน้ำประปาเริ่มเข้าแล้วนะครับ ก็ไปติดปัญหาเรื่องเบรกเกอร์ก็ถูกไฟช็อตอยู่ในบ้านจริงๆไฟไปแล้วไฟถนนไปถึงเข้าบ้านไม่ได้ ก็บางทีก็เลยนึกว่ายังไม่แต่เบรกเกอร์ไฟช็อตก็ต้องเร่ง ให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการเร่งซ่อมนะครับเพื่อให้จ่ายไฟเข้าไปให้เร็วที่สุดนะครับน้ำประปาก็เริ่มทยอยจ่ายกลับคืนไปแล้วผมได้ มีแนวทางนะครับในการเร่งคืนน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าไอ้เรื่องขยะมูลฝอยอะไรต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการ เราระดม ยวดยานพาหนะต่างๆเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆมาดำเนินการนะครับทั้งฝั่งกองทัพทั้งฝั่ง หน่วยงานราชการทั้งฝั่งภาคเอกชน แล้วก็ผมก็ได้ให้ อนุญาตให้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็นายกอบจ. แล้วก็นายกเทศบาลหาดใหญ่เนี่ยได้ดำเนินการถ้ามีการจะต้อง จัดหาให้คนมาให้ ว่าเขาเรียกอะไรผู้รับจ้างมารับจ้างขนของออกไปจากหาดใหญ่ก็ขอให้ทำเพื่อให้สิ่งของเหล่านี้มันพ้นไปจากตัวเมืองหาดใหญ่ให้เร็วที่สุด
ท่านนายกตั้งเป้าไว้คะว่าภายในกี่วันต้องเคลียร์พื้นที่ให้ประชาชนเพราะสิ่งที่เขารอคอยมากว่ามันจะฟื้นหรือให้พวกเขากลับเข้าอยู่บ้านได้เมื่อไหร่
ผมบอก ทางท่าน นายกอบจ.ซึ่งเป็นเพื่อนผมด้วยนะครับ ว่า7 วันพี่น้องประชาชนต้องกลับบ้าน14 วันหาดใหญ่ต้องสะอาด นั่นคือเป้าหมายนะครับ
ส่วนมาตรการฟื้นฟูทาง เศรษฐกิจที่
มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ขอให้ท่านรองเอกนิติมันมีหลายเรื่องเรื่องฟื้นฟูเรื่องพักหนี้เรื่องพักดอกเรื่องหาเงินกู้ มา เยียวยามาฟื้นฟูเศรษฐกิจเรื่องหาเงินยืมเงินกู้คือมีดอกเบี้ยต่ำนะครับแต่ถ้าเงินยืมคือไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็ค่อยๆผ่อนชำระใช้ภายใน1 ปีให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อไปซ่อมแซมทรัพย์สินของตัวเองเพื่อไป แล้วก็เพื่อไป ฟื้นฟู รีเซ็ต ชีวิต ใหม่นะครับ รายประเภทละ 100,000 บาทนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ผู้เอาประกันนะครับที่เป็นสมาชิก ดูตอนผมมึนๆเลยเดี๋ยว อะไรนะสวัสดิการสังคมนะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ประกันสังคมค่ะ
ว่าจะมีการมาช่วย คนละครึ่งยังไง เป็นระยะเวลา6 เดือนนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงเนี้ยเดี๋ยวรายละเอียดขอให้ทางท่านรองเอกนิติช่วย
ท่านนายกได้นั่งรถไปเห็นก็จะเห็นสภาพนะคะว่ามันทุกบ้านทุกหลังคาเรือนทุกซอยนี่คือเสียหายพังหมดบ้านก็พังแล้วมันบ้านเหล่านั้นเขาก็ค้าขายด้วยในหาดใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เงินเยียวยา 9,000 เขาบอกอาจจะไม่พอ
ไม่ใช่อาจจะไม่พอครับไม่พอแน่นอนครับครับ
ไม่พอแน่นอนมันจะมีเพิ่มให้ไหมคะ
90,000ก็ไม่พอครับ แต่ เราก็ทำตามกฎหมายก่อนนะครับก็คือหลังคาเรือนทุกหลังคาเรือนเนี่ยก็ได้เงินเยียวยา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในกฎหมายของปภ.ก็มีเรื่อง งบซ่อมแซม บ้านเรือนนะครับที่ ไม่เกิน 49,000 บาทต่อเดือนแต่ตรงนี้ต้องสำรวจแล้วก็ตีเขาเรียกว่าตีมูลค่าแล้วก็โอนให้เขาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มไปแต่ สิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงการคลังจะ เร่งทำ ก็คือเรื่องของการ จัดเงินยืมนะครับให้กับ พี่น้องประชาชนนะที่ผมบอก
มันจะเร่งรัดในการจ่ายเร่งรัดในการที่จะจ่ายให้ได้ไวที่สุดเมื่อไหร่คะ
ครัวเรือนละ 100,000 บาท งบประมาณ ในภาคอย่างเรื่องเยียวยาอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะประชุมครม.เศรษฐกิจท่านรองเอกนิติก็จะ เอาเรื่องส่วนที่เหลือเนี่ยเข้ามา เป็นตัวเลขเป็นงบประมาณวันนี้เรามีทั้ง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมีเลขาสภาพัฒน์อยู่นี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นสภาพเห็นความจำเป็นเร่งด่วนหมดแล้วมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น ไปในทางเดียวกันหมดแล้วพรุ่งนี้ก็จะเขาเรียกอะไร ตีกรอบ แล้วก็ตรงไหนที่อนุมัติภายในวันอังคารนี้ได้ก่อนก็จะอนุมัติผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็ดำเนินการเงินงบประมาณทั้งหลายก็คุยกับทางท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอยู่แล้วว่าจะเอามาจากตรงไหนถ้าติดตรงนี้จะเอามาจากตรงไหนตอนนี้ยังไม่มี ในเรื่องของงบประมาณไม่มีตรงไหนที่ติดขัดนะครับ
ที่ประชุมมีการประเมินไหมคะว่าเศรษฐกิจของหาดใหญ่นะคะมันจะขับเคลื่อนได้เมื่อไหร่
ผมว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว เอาถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยขอให้ทางผู้ที่รับผิดชอบไอ้นั่นดีกว่านะ เดี๋ยวผมต้องไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ต่อนะครับ
แต่ว่าท่านนายกเห็นสภาพเมืองแล้วเป็นไงคะ
ก็ต้องทำให้ดีที่สุดต้องฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะครับ
เขาบอกมันไม่ต่างจากสึนามิเลย
ครับ
ยิ่งกว่า
ผมว่ายิ่งกว่าครับครับ
ค่าเยียวยาผู้เสียชีวิตอะครับท่าน
ถึงต้องดำเนินการอย่างเต็มที่
นายกครับนิดนึงค่าเยียวยาผู้เสียชีวิตอะครับ
ก็ตามที่ประกาศนะครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่าความเท่าไหร่ยังไงแล้วก็กฎเกณฑ์ก็คือ
ก็ คือผม ก็รายละ2 ล้านบาท
ครับท่าน
อันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบที่เรามีอยู่แล้วก็พยายามจะจัดให้มากที่สุดนะครับ
แต่เขา มีการมองว่ามันสูงหลายเท่าจากในอดีตเหรอคะ ในส่วนของ2
ไม่ครับ
ล้าน
เคยมี7 ล้านบาทครับ ครับ
ในส่วนของภัยพิบัติน้ำท่วมนี่นะคะ
นี่ก็เป็นการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมร่วมกับทางผู้ประกอบการจังหวัดสงขลานะครับหอการค้าจังหวัดสงขลาและก็ทางภาคธุรกิจต่างๆนะครับแต่ว่าในการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงในหลายประเด็นนะครับเรื่องที่เป็นรายละเอียดที่ออกมาจากการประชุมร่วมกับภาคเอกชนต่างๆเดี๋ยวจะให้ทางโฆษกเนี่ยเป็นผู้แถลงรายละเอียดเพราะว่าในการประชุมมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะใช้เวลาการประชุมเนี่ยไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็นายกยังได้อัปเดตเรื่องของสาธารณูปโภคที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าตอนนี้น้ำไฟเริ่มมาแล้วแต่อาจจะติดปัญหาเรื่องของเบรกเกอร์ตามบ้านนะครับที่อาจจะยังทำให้ไฟฟ้าจะยังใช้ไม่ได้หรือว่าตามถนนหนทางตอนนี้ก็เร่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะให้เข้าไปดำเนินการจัดการปัญหานี้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
งบเยียวยาเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านนายกพูดก็คือบอกว่าคุยกับทางสำนักงบประมาณและแหล่งที่มาของงบประมาณต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาในตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอเลยแล้วก็ขีดเส้นว่า
ครับ
7 วันเนี่ยนะฮะประชาชนจะต้องกลับเข้าบ้านได้แล้วก็ 14 วันหาดใหญ่ต้องสะอาดพี่ใหม่